สวัสดีค่ะ ฝนชนทิชาค่ะ ฝนมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดูแลปัญหากระดูกและข้อค่ะ คือตัวดีบูนค่ะ ดีบูนเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ดูแลปัญหาข้อและกระดูก ท่านที่มีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดเอว ปวดหลังแล้วล้าวลงขานะคะ ชาตามมือตามเท้า หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ดูแลด้วยดีบูนได้เลยค่ะ ตัวดีบูน จะช่วยเพิ่มน้ำไขข้อ ลดอาการเสียดสีของข้อต่างๆ ลดอาการเสียงดังกรอบแกรบนะคะ ดีบูนสังเกตง่ายๆ ของแท้สังเกตยังไงคือด้านหน้าจะมีปุ่มโฮโลแกรมสะท้อนแสงอย่างนี้นะคะ มีวันเดือนปีผลิตที่ถูกต้องนะคะ วันเดือนปีผลิตว่าหมดอายุเมื่อไหร่นะคะ บาร์โค้ดด้านบนสามารถเช็คได้ว่าตัวแทนท่านใดจำหน่ายออกไปให้กับท่านนะคะ มีอย.ที่ถูกต้องตรงนี้นะคะ ค่ะ ชนิดแคปซูลก็เหมือนกันนะคะ มีโฮโลแกรมสะท้อนแสงด้านหน้า มีวันเดือนปีผลิตนะคะ มีบาร์โค้ดค่ะ และมีอย.อย่างถูกต้องตรงนี้นะคะ ชนิดแคปซูลนะคะ จะบรรจุด้วยกัน 30 แคปซูล ส่วนชนิดผงนะคะ บรรจุ 1 กล่อง 5 ซองค่ะ ท่านใดที่มีปัญหานะคะ ปวดข้อปวดเข่าปวดเอว ปวดหลังแล้วล้าวลงขา หรือหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ ชาตามมือตามเท้า สามารถโทรมาสอบถามข้อมูล หรือสั่งซื้อโดยตรงได้ที่เบอร์ 0617922945 ค่ะ ขอบคุณค่ะ ดูแลกันนะคะ